มาดูดวงกันครับว่างวดนี้วันที่สิบหกมีนานะครับสองห้าหกศูนย์คุณมีดวงชะตาจะมีโชคหรือไม่วิธีการของผมนะครับก็คือจะให้คุณเลือกเลขหนึ่งถึงหกนะครับเลือกเอาไว้ในใจนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำพยากรณ์ให้ก่อนจะออกคำพยากรณ์นะครับผมขอฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดหัวใจกดติดตามให้กับผมด้วย หรือใครที่อยากจะดูคลิปยาวๆนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือค้นหาไปนะครับว่าผมอาจารย์เอกธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายค้นไปก็น่าจะเจออาจารย์ไม่ยากครับ วิธีการนะครับในการที่จะรับคำพยากรณ์นี้นะครับ เลือกหรือยังนะครับถ้าเลือกแล้วเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้คุณมีดวงชะตาจะมีโชคมีลาภหรือไม่ สำหรับคนที่เลือกได้เลขหมายเลขหนึ่ง นะเขาบอกว่าคุณมีดวงชะตาจะมีโชค จากเลขที่บ้านเลขที่อยู่อาศัยหรือเลขที่ห้องของคุณนะครับก็ให้จัดไปครับตามนี้นะมีดวงชะตา ต่อมาคนที่เลือกเลขสองนะครับคนที่เลือกเลขสองเนี่ย เขาบอกว่าก็มีดวงชะตาจะมีโชคเช่นกันนะครับแต่อย่าเปลี่ยนใจไปมาให้หนักแน่นเอาไว้นะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะเอาอันนี้เราฝันหรือว่าเรามีเลขในดวงใจใครมาบอกเราเราอย่าหวั่นไหวนะครับถ้าเราหวั่นไหวมันก็จะพลาดแต้มไปแต่มีดวงนะครับเพราะว่าในในไพ่เนี่ยก็คือมีเงินเป็นเป็นตั้งเลยแต่ที่บอกอย่าให้เปลี่ยนใจให้หนักแน่นไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าใจเนี่ยมันตั้งเขาเรียกว่าเห็นไหมช่างแล้วเนี่ยมันใหญ่กว่านะมันหนักกว่าเงินเห็นไหมเออก็เลยบอกว่าให้ใจแข็งให้หนักแน่นไว้ ต่อมาครับคนที่หยิบหรือว่าเลือกหมายเลขสามเอาไว้มีลาภก้อนใหญ่นะครับสำหรับในเดือนเดือนนี้สิบหกมีนาคุณมีดวงชะตาจะได้โชคลาภ ต่อมาครับคนที่ เลือกนะครับหมายเลข หมายเลขสี่ครับนะคนที่เลือกหมายเลขสี่เนี่ยต้องบอกว่าโชคลาภไม่มีนะครับลองสังเกตดูครับว่าเอ๊ะตรงที่เรานอนนะครับ เอ่อมันมีรูปบรรพบุรุษรูปคนตายคนตายอยู่หรือไม่ถ้ามีรูปบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกว่าไม่ค่อยดีแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ย้ายรูปบรรพบุรุษให้อยู่ห่างตัวเองแล้วเข้าไว้หรือตึกที่เราอยู่มองไปเห็นเมนเห็นวัดอะไรแบบนี้นะก็ช่วงนี้นะครับก็อย่าไปมองนะครับต่อมาคนที่เลือกหมายเลขห้าครับนะโอ้โหมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับต่อมาคนที่เลือกหมายเลขหกได้นิดหน่อยนะครับซื้อไม่มากนะครับซื้อเยอะก็ถูกน้อยซื้อน้อยๆเอาไว้นะครับถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอของอาจารย์อาจารย์ฝากทุกท่านกดติดตามกดหัวใจนะครับอาจารย์มีคำแนะนำมากมายทั้งเรื่องดวงกรรมฮวงจุ้ยเรื่องอวิชาเส้นลายมือวันเดือนปีเกิดฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ถ้าท่านชอบฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ